ข้าวสวยครับผม สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่เจ้ารถเกี่ยวนอนนาครับผมวันนี้ก็เมื่อกี้เสร็จไปแล้วครับผมอันนี้ก็มาอีกเจ้าหนึ่งนะครับ
เสาะไม่ใจ
นี่ครับพักกินข้าวเที่ยงครับผม
เสาะด้วยใจนี่
นี่ครับปลาหิมครับกินสปอนเซอร์ครับ ไหนดูสปอนเซอร์กัน โอ้สปอนเซอร์เลยน้ำมันสีแบบนี้
นี่
ปลาหิมหนีไม่ได้ครับผม ใส่แต่พลังฝางครับ
โน่นไปอยู่ทางโน้น แล้วลุงอยู่ทางนี้
วันนี้กินข้าวครับพักกินข้าวเที่ยงก่อนครับผม กินข้าวเที่ยงเสร็จก็จะลงต่อครับนี่ครับลงต่ออีกเจ้าหนึ่ง บรรยากาศก็ ไม่ร้อนมากเท่าไหร่ครับผมมีเมฆเป็นบางส่วน
ได้ไปใบหนึ่งพอดี
ใบหนึ่ง
ข้าวนี้ก็นี่ครับ
มันเข้ากันกับเอ็มร้อยเนาะ ใบหนึ่งใส่
ข้าวก็มีปลาครับ มีปลากับหมู นี่ครับอาจารย์ตั๊กครับวันนี้
ติดผง
อาจารย์ตั๊กไก่ออกตีครับแต่ไม่ได้ไปครับติดเกี่ยวข้าว <laughs> ไม่รู้แพ้ชนะยังไม่รู้ครับอาจารย์ตั๊ก
ติดอะไรก็เหมือน
ได้คู่แล้ว
ได้คู่
ตะโกนะ
อร่อย
ครับผมตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยครับผม ลงอีกหนึ่งเจ้าแล้วผม ข้าวค่อนข้างสวยครับผม นี่ก็คูโบต้าครับ คูโบต้าก็เต็มครับ ข้าวนาปังนี่สำหรับรถเล็กแล้วก็จะเกี่ยว ไม่กี่รอบครับเกี่ยวไม่กี่รอบก็จะเต็มแล้ว ปีนี้ราคาข้าวก็ดีเลยครับผม ตอนนี้ข้าวอยู่ที่ราคา10 บาทนะครับผม10 บาท 30 สตางค์นะครับผม ผมเกี่ยวนาปังก็จะวิ่งวิ่งหน่อยครับผม จวดครับจวดครับ เดี๋ยววันนี้จะพาวิ่งแข่งกับรถเกี่ยวครับวันนี้ ถอดรองเท้าเรียบร้อยแล้ว เห็นในช่องใหญ่ๆหลายช่องครับผมวิ่งแข่งกับรถเกี่ยว เดี๋ยวจะลองวิ่งแข่งมั่งครับผมวันนี้ เพื่อให้ได้อรรถรสในการรับชมครับ อยู่กับเราครับวันนี้ช่องรถเกี่ยวนาครับผมกับเจ้า SS200 ครับผม แล้วก็คูโบต้า DC70 ครับ ในการเกี่ยวข้าวนาปัง ปี65ครับผม โอ้ดูข้าวไหลดีมากเลยครับผม สำหรับท่านที่เข้ามาชมใหม่ก็สเปครถคันนี้ก็ เป็นเครื่อง GO 5C ครับผม135แรงม้าครับผม บวกกับเทอร์โบ G8 แล้วก็จะได้ประมาณ160แรงครับ ตัวเดิมเป็นตัวเดิม10นะครับผม ของบริษัทนะครับผม ปั๊มก็เป็นปั๊ม22ครับ ไปครับไป เร็วมากครับเร็วมาก มีหอบครับงานนี้มีหอบ ไม่ไหวครับไม่ไหว จวดครับจวดจวด ข้าวสวยครับผม โอ้ข้าวไหลดีมากเลยครับ ฝุ่นก็เยอะครับฝุ่นเย มาดูมุมสูงกันบ้างครับ ข้าวไหลดีมากครับผม ข้าวค่อนข้างที่สะอาดนะครับดูครับ ไม่ค่อยมีฟางลงมาครับผม มาดูการปล่อยข้าวครับผม สำหรับนาปังนี่เกียวก็วิ่งไปกี่รอบก็เต็มครับผม ยังไงก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องนกเกี่ยวนอนนากันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็จากกันด้วยคลิปนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ